สิ้นปีชวดเข้าฉลูผู้เกื้อหนุน มีแต่คุณคูณทวีศรีสนอง ในสมัยพระพุทธเจ้าทรงสร้างบุญลำพอง เจ้าคุณพระค้ำจุนจ้องครองบุญดี ได้ถวายอาหารฉันเพลค่ำ ถวายโคมไฟเลิศล้ำมีซ้ำสอง ถวายน้ำยาล้างมือถือทำนอง ถวายสิ่งของพระสงฆ์พงศาวดาร เจ้าคุณพระสร้างธรรมะสว่างจิต เจ้าคุณพระเป็นมิ่งมิตรจิตทั้งสอง เจ้าคุณพระเป็นขวัญใจมหาชนครอง เจ้าคุณพระเข้าทำนองพระแม่ของไทยเอ่ย สิริวิภาสุวรรณบุตรผู้ประพันธ์